การเป็นพยาบาลแต่อยากเป็น
อ่าอ่า
มันก็ไม่ต้องง้อผู้ปกครองถ้าเราอยากไป เพราะหนึ่งกยศให้เงินในการเรียนจนจบปริญญาตรีอยู่แล้ว
เออ ทุกวันเนี่ยมันมีทางไปเยอะแยะอยู่ที่เราจะไปไหมเนาะทุนกู้ยืมนู่นนี่นั่นอืม
ใช่ใช่ คือสู้เอาเรียนเก็บพอปริญญาตรีเป็นพยาบาลก็ยังกู้ได้จนจบปริญญาตรีก็ยังกู้ได้เรียนจบมีงานทำก็ทยอยผ่อนเดือนละห้าร้อยหกร้อยตามเรทเงินเดือนอย่างเงี้ยจนกว่าจะหมด นั่นคือคุณไม่ต้องง้อใครเลย
แต่อย่างน้อยมันจบมามันมีงานทำอ่ะใช่ไหมเออ
ใช่ ใช่พยาบาลก็คือ จบมาก็อยู่ในราชการอยู่แล้ว
อืม
มั่นคง มีค่าโอค่าเวรเหนื่อยหน่อย เงินเยอะเหนื่อยหน่อยก็ประมาณนี้ นี่คือพยาบาล
ก็มันก็ต้องยอมรับไหมล่ะว่าอยากเป็นอะไรเราก็ต้องว่าเออมันก็มีทั้งจุดเด่นว่าเป็นพยาบาลจุดด้อยคือมันอาจจะไม่มีเวลาให้ครอบครัวหรือลูกหรืออะไรสักอย่างเนาะอะไรอย่างเงี้ย่
ใช
มันก็ต้องเข้าใจตรงนั้นแต่ถ้าเรา มีจิตวิญญาณที่อยากจะก้าวเข้าไปเป็นแล้วอ่ะก็ต้องเตรียมตัว
ใช่
แล้วก็ต้องยอมรับมันด้วย
ก็พอเป็นพยาบาลถ้าเราแบบว่า ตั้งใจเดินไปให้มากกว่าการเป็นพยาบาล ก็เริ่มอ่ะมันสามารถขยายไปเป็น อาจารย์พยาบาลได้
อืมอืมอืม
อ่าก็คือเรียนต่อไปอีกจนกว่าจะได้เจ็บเป็นคือไม่อยากมาทำหน้าที่ดูแลพยาบาลแล้ว
อ่า
แต่อยากเป็นครูสอนพยาบาล
เออ
ก็อยู่ที่ว่าคุณพยายามต่อไปอีกสักสองปีไหม เพื่อต่อโทแล้วก็จบมาเป็นเพื่อมาสอนคุณก็ไม่ต้องอยู่กับผู้ป่วยแต่มาสอนพยาบาล อย่างนี้หรือจะเดินสายแพทย์ก็ได้
มันก็มีที่ให้ไปอยู่เนาะ
มัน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  มันแตกได้เยอะถ้าเราเข้าใจมุ่งมั่นคือพอเรามุ่งมั่นเฮ้ยฉันไม่เอาแค่นี้ฉันไม่เอาแค่พยาบาลอะแต่ฉันอยาก
อืม
อยากอยากเป็นมากกว่าเฮ้ยอยากสอนพยาบาลหรืออยากไปสายแพทย์สูติสายศัลยกรรมอะไรว่ากันไป
อ่าอาจจะปีนป่ายขึ้นไปเป็นนายแพทย์ก็ได้
อืม ได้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 
นะแพทย์หญิงก็ได้อย่างเงี้ยเป็น่ต้นเออก็ต่อไปอีกหน่อยหนึ่งมันก็ได้เป็นได้อะไรเออ
ใช ใช่ค่ะ
ตรวจก็ได้สอนก็ได้
ใช่
บางเคสบางอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีบทบาทมากมาย เผื่อโอกาสข้างหน้าโน่นนี่นั่นเนาะมันก็มีที่ไปตั้งเยอะแยะอะไร
ก็อยู่ที่ใจอะเริ่มต้น
อืม
ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่ใจไม่ว่าครอบครัวเราจะเป็นยังไง คือถ้าใจเราสู้ ก็เหมือนว่าพ่อแม่แยกทางแต่ว่าฉันฉันไม่อยากเป็นอย่างเงี้ยฉันไม่อยากอยู่ในสภาพแบบเนี้ย เอาสิยังไงฉันถึงจะหลุดใช่ใช่
อยากเปลี่ยนชีวิตนะเออเออเออ
เอาสิทำยังไงฉันจะหลุดพ้นจากวัฏจักรที่พ่อแม่หย่าร้างหรือความยากจนเนี่ยเอาลองตั้งตั้งใจมันอยู่ที่ใจหมดเลย ถ้าใจเราแบบเฮ้ยเอาสักหน่อยไหมลองดูไหม เอออะไรประมาณนี้
อืม
อืม
ดีจัง ทุกวันนี้ยังเปิดอยู่ไหมคะจิตวิทยา
เปิดหลายที่เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่า ก่อนโควิดคือโควิดอ่ะคนเขาคนปิดตัว
อืม
แล้วโรคซึมเศร้าเยอะมากก่อนจะโควิดก็จะมีเปิดแต่แต่หลายใจก็คือเปิดค่อนข้างเยอะนะ อ่าหลายที่เปิดมสวมเกษตร คือมสวเนี่ยก็เปิดตลอดอยู่แล้วด้วยจิตวิทยามสวสามมิตร อุบลก็สองปีเปิดครั้งหนึ่ง ประมาณนี้เยอะขึ้นนะเยอะขึ้น
อืมอืม
มเกษตรก็เปิด เปิดหลายที่แต่โดยส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อย นึกถึง จิตวิทยา เออเรียนอะไรจิตวิทยาเรียนมาทำอะไรหน้าอะไรเงี้ย
เออ เรียนไปทำไมอย่างเงี้ยเออ
<laughs>
เรียนไปทำไม
หลายอย่างถ้าเรียนมาเพื่อนเป็น
เพราะว่ามันเรียนไปแล้วมันมันมันเรียนไปแล้วมันไม่รู้เอาไปทำงานอะไร
เออ เออเออมัน
สมัยนั้นมันไม่รู้
หารูปธรรมไม่เจอ
อืมหารูปธรรมไม่ได้แต่ถ้าไปเป็นครูว่าเออนั่นครูทหารตำรวจนั่นทหารตำรวจเนาะ แต่ถ้าจิตวิทยาเหมือนพวกปรัชญาพวกศาสนาพวกอะไรอย่างเงี้ยแหละที่ว่าเรียนไปทำอะไรเอามันเอาไปทำอะไรได้
ใช
แต่พอมาใน่สังคมปัจจุบันโอ้คนเปิดคอร์สเรียนสมาธิเปิดคอร์สรักรักษาโรคอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห
อืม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 ใช่ใช่ใช่ นั่นแหละคือที่มา
มีงานทำกว่ากว่าเป็นอย่างอื่นอีกเอออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมันอุ้ย
เออใช่ มันเป็นเรื่องสภาวะจิตใจมันเป็นเรื่องข้างใน
อืม เอ๊ะสถานการณ์